สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม ไปคลิปนี้จะพาไปนั่งสิบล้อครับ ไปดูที่เทครับผม เดี๋ยวจะขอไปกับ อ่า หัวปลาดุกแล้วกัน ใช่ไหม เขาเรียกกันอย่างนั้นไหม เนาะ ไปกับเสี่ยเอครับ ไป เอ๊ะ ไม่มีรถขับแล้ว โอเค อืม ไม่มีรถขับกับเขาแล้ว
อ่าของเขาหมดนะ
อันนั้นให้ว่าขับไปเลย โอ้ ไฟฟ้าด้วย อันนี้หัวนอกป่ะครับนี่
หัวนอก
อ้าวมันมีถุงลมด้วยเหรอ
มี
มันมันอยู่ไงอ่ะ
มันเด้งมันเองขึ้นเองไงเนี่ยมันมีสวิตช์อยู่นี่ใต้เบาะ
เฮ้ยเนี่ยไหม อันเนี้ย
ไหนอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นไอ้กล่องไอ้นี่เขาบอกไม่รู้
หืม
อันนี้ผมไม่รู้จักอ่ะ
เป็นหัวไอ้ถุงลมเหมือนรถเทรลเลอร์หมดเลย
เหรอ
ครับ เป็น
นี่ผมไม่รู้จักอันนี้ก็เรียกอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม
จริงตุ่มสองผมมาขับที่แรกๆแล้วโอ้โหต้องใช้ตุ่มหนึ่งเลยอะ หนาว
ไอ้
เย็นจัด
ผมว่าเปิดไอ้นั่นเยอะเกินไปเปล่าน้ำยาเยอะเกินไปมันก็แข็ง
เนี่ยน้ำยามันขึ้นเลย
อืม เป็นเหมือนไมโครตัวเล็กเมื่อวานที่ผมเอาไปเข้า ไอ้นั่นตอนเช้าเย็นนะแต่ตอนบ่ายมาไม่มีลมออกเลย
ใช่
ตันหมดเลย
ผมว่าโอ้โหตันแล้วเท่านั้นน่ะนี่นี่ยังพอได้อยู่
ครับ
<laughs> ยังพอได้อยู่นี่ยังพอใช้ประคองไว้ก่อน
อืม เอาอันนี้สายนี้ต่อต่อจากตรงนี้เลยไง
ใช่ครับนี่นี่ต่อจากสายคู่นี่
อืม เอาไว้เป่ากับฝุ่นหน้ารถ
ใช่ เป่าฝุ่นเป่า อันนั้นต่ออะไรต่ออะไรนี่นี่ เป่าพวก ไอ้เขาเรียกอะไรอะหม้อน้ำแอร์มั่งอะไรข้างนอกอะ
ครับ เนี่ยมีม่านด้วย หัวนอก เข้าท่าดีไหม ไฟฟ้าต่างหาก
พวกไฟฟ้าหมด
ไอ้นี่มันใช้ได้ไหมนี่จอนี่
ใช้ได้มั้งแต่มันสวิตช์อยู่ตรงไหนไม่รู้มันก็ไม่ได้ถามแล้วแกเหมือนกัน ก็เคยเปิดอยู่อ่ะอันนี้ก็ใช้ได้หมดแล้วเนี่ย
อืม
ใช้ได้ นี่มันก็
ซีดีป่ะ
เนี่ยมันก็ใช้ได้นี่แหละ
อืม
เขาใช้ได้หมดแต่ผมไม่ได้สนใจดู
เมื่อวานได้กี่เที่ยวครับ
สิบห้า วิ่งมาจะถึงนี่แล้วเขาบอกไม่โคลงหมดแล้วอ่ะ เนี่ยสี่แยกเนี่ยผมก็วนหัวกลับเลยอ่ะโอ้
<laughs> ไม่มาจอดนี่เลยไง
รถเครื่องผมอยู่นู่นน่ะดิ
โอ้ยวนเดี๋ยววนไปส่งก็ได้ถ้าจอดนี่แล้วตอนเช้าก็ไม่ต้องนี่ก็เอาดินจากนี่ออกไปเลยใช่ไหมล่ะ
ก็จังว่าแล้วแหลมเลยเนี่ยก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ก็ยามเลย
เออ เออไม่ต้องกลัวอะไรหายเลยอ่ะ
วนมาถึงนี่แล้ววนกลับไปนู่นนี่เที่ยวสุดท้ายว่าจะเอาสักสิบหกเที่ยว
แต่มันตักไวไงมันมันไวกว่าร้อยสามร้อยสามมันบุกี้เล็ก
ใช่ กี่เล็ก
ที่ผมใส่ก็ประมาณสิบหกตักอ่ะ
สิบหกตักเลย
สิบหกตักครับ อืม
แต่พี่มนใส่โหดตัวได้บอกให้เขาลดปะล่ะ <laughs> เขาไม่รู้มั้ง ก็ใส่เต็มกล่องเลย
ไป เลยครับผม โอ้ยุบไหมเนี่ยเนี่ย
ยุบไปเลย ยุบเลยเนี่ย
ยุบแล้ว โอ้
ดินตรงนั้นมันเปียกอะต้องหาที่เข้าใหม่เลยเนี่ย
เฮ้ยมันเปียกหมดข้างล่างเป็นชั้นดินเปียกหมดแล้ว ที่เอามาถมมีแต่ขี้เลนมาถมเลย
ดีนะรอโลไว้ <laughs> ไม่งั้นเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ย
ถ้าหมดนี่ก็ยุบทีเดียวก็ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
ยุบเลย ไม่ขึ้นเลย เขาไม่เอาแล้วเขาจะเอาไอ้โฟนตัวใหม่ออกมามั้ง
โอ้ มันจะใช้เป็นเลือกกันเนี่ย
บอกโอ้ยเล่นไม่เป็นแล้วผมไม่เอาแล้ว เล่นไม่เป็นแล้วก็แล้ว
<laughs>
แค่นี้ก็พอแล้ว
เราเขาบอกใส่เบาๆน้อยว่ะเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวถนนพังว่ะโอ้บอกเท่าแก่ผมเลย
คอนกรีตอะไรเนี่ยโอ้โหคอนกรีตจากนั้นจะมาพังได้ยังไง
อืมเขากลัวมันสุด
บอกเสียโน่น
อืม
รู้จักเปล่าเสียจ๋าเสียจ๋า
<laughs> เดี๋ยวบอกตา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 มาจัดการเลย
เออจ๋า นั่งกินข้าวเมื่อกี้นี่ผมไม่รับบินเลยผมขี่เลยมันเลยเนี่ย
ลูกพี่อยู่ข้างในนะไม่รู้
แกเข้าไปแป๊บๆแล้วก็หายไปเลย
อืม
ซุปอยู่ตรงไหนก่อน
เนี่ยมันช้าไกลเนี่ยแหละลูกระนาดนี้เนี่ยนะ
นี่แหละผมไม่ชอบตรง
มันต้องไปสับใหม่สับเกียร์ใหม่ไม่ต้อง
พี่ก็เลี้ยงไปเลย โอ้ทำไมติดรูหน้านะพี่วันได้หลาย
ยี่สิบได้อะเนาะ
ได้ได้ได้ก็ลูดเลยอะ
เนาะวิ่งปุ๊บไปก็ไปเข้าสามแยกพอดีอะ
ยาวเลยไม่มีเบรกอะ สนุกเลยฮะ
ไอ้ขาวเปลี่ยนคันเลยวันนี้
เปลี่ยนคันอีกแล้ว
ไม่ทันใจมั้งคันนั้นน่ะ มาเจอปั๊มสายไปเลย <laughs> เอาไอ้พี่ต้นมาแทนอยู่นี่ ไอ้ของตะหน่อยตัวเดินพัง
ไม่ชอบ
นู้นอยู่ไกลๆอยู่ มันบางทีมีลูกเล็กลูกใหญ่หน่อยไอ้ลูกเนี้ยตื้นอยู่แต่ลูกข้างในใกล้ๆถึงหน้างานเราอะโคตรใหญ่เลย <laughs> ลูกกัน ศูนย์ศูนย์รวมวงเล่าเลย ก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนกันเกือบทุกวันเลยครับ จนพี่มนต์น็อกอ่ะ
เออ
<laughs>
เยอะกินมากไปยิ่งความดันอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ครับ โอ้ลูกนี่ เดี๋ยวเฟสสิบเอ็ดขึ้นก็มันแล้วได้ปลากินแล้วพี่เอมีไอ้นี่ไหมล่ะเครื่องครัว
ผมผมซื้อกินนะดิ
เหรอ ไม่งั้นก็ว่างๆก็วิ่งเข้าไปเล่นที่อู่ก็ได้ เขากินกันทุกวันแหละ กลับได้หรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
<laughs> ไปได้แต่กลับนี่เลยไง
<laughs> อืม เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเสียงหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย เสียงหอนนะ โอ้
เสียงหอนนี่
โอ้โอ้เลย
วัยรุ่นขับไหม
วันนี้มีอายุแล้วครับวันเนี้ยเมื่อวานมีวัยรุ่นครับ
เหรอเอาเปลี่ยนคนเนี่ย
ครับ แล้วเขาวิ่งไม่ห่างกันเลยนะสองคันเนี้ย
ไม่ห่างอะไม่ทิ้งกันเลยไปไหนก็ตามกันไปอยู่อย่างนั้นนะ
อ่า เคยมาวิ่งกับผมอยู่ในตรงเวเกาอ่ะ
ใช่เขาเคยมาวิ่งอยู่เวเกาวิ่งขยะใช่ปะ
ครับ ครับไอ
ผมก็ไปวิ่งด้วยนี่แหละ แล้วจะมีสามสี่คันห้าคันเลยมั้ง
ใช่ครับ
มาเป็นชุดของเขาเลยอ่ะ
อันนี้เขาอยู่แถวในแถว นครหลวงครับชุดนี้น่าจะใช่นะ
อ๋อนครหลวง
ครับ
ตอนนี้มาสองคันนะชุดเขา
ครับ ขาหนึ่งกี่กิโลนี่ประมาณ
เขาบอกว่าห้าโลเป๊ะๆเลย
ไปกลับก็สิบโล
ใช่คันเมื่อเช้านี้บอกเขาวัดอยู่ ไปกลับสิบโลพอดี
สิบโล วันละสิบหกเที่ยว ร้อยหกสิบโลเหรอ
แต่ถ้าถ้าเจ๊เขาก็วัดได้อยู่เจ๊ก็มี จี พี เอส นี่
อืม
เจ๊ก็วัดระยะทางได้ บอก แต่ไม่ได้ถามเขา
ร้อยหกสิบโลเออวันนี้ไอ้นี่ไม่ไม่อยู่นะไอ้บีมอ่ะ
มาแล้วผมเห็นอยู่อะ
เหรอ
เมื่อเช้าเนี่ย มาไงเที่ยวไม่รู้ผมเห็นอยู่เอ๊ะวิ่งไปเนี่ย สวนสวนมาเนี่ย
เพิ่งมาหรือว่าไง
เพิ่งมาเนี่ยผมเพิ่งเห็นนี่แหละ
เหรอเพราะว่าเอ๊ะ
เที่ยวนี้แหละ
อืม ว่าอยู่เอ้ามันหายไปรถมันบางๆไปหน่อย
ผมก็ยังว่าเอ๊ะขาดไปคันหนึ่งเลย
แล้ว ไอ้ตาคนนั้นมาเมื่อวานเนี่ยตาจิตอ่ะ ไอ้ล็อกกี้สีฟ้า เมื่อวานเนี่ยมา แล้วไปไหนไม่รู้ไม่เห็นวิ่งกับเขาเลย
อ่าใช่ไม่เห็นนะผมก็เห็นเขาวิ่งเลยแหละ
อืม
อยากขึ้นตรงมาพอโบกี้มันลั่น
อืม
ลั่นปุ๊บเลยบางที
ตรงนี้เป็นตะพักเอเทรลเลอร์ก็ติดครับนี่
ขึ้นอย่างนี้นิ่มกว่า
อืม
โอ้โหเทรลเลอร์พี่ดูดิโอ้โหก็ต่ำตั้งขนาดนั้นนะเนี่ยเนี่ยไอ้ลูกนี้แหละลูก
เออเนี่ยลูกเนี่ย
สองลูกนี้เนี่ยหนักๆเลย
สูงมาก ดีมันมีแค่นี้นี่ มันไม่มีตรงไกลๆอ่ะ
เอาหน้าลงมันติดหน้านะติดกันชนหน้าใช่ไหม หน้าเอ่อรถเทรลเลอร์
ครับต้องต้องโหนตูดหน่อย
นี่เวลารถหนักก็ต้องถอยลงอย่างเดียวเลย
มันมันวิ่งไปได้อยู่แต่มันต้องเอียงแบบที่พี่เอมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
วิ่งข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เอียงแทงลงทีละข้างเอา
น่าถ้าอย่างนั้นได้ผมไม่ไม่ค่อยอยากขึ้นตรงนะบางทีมันลั่น
อืม วันนั้นไปโรงงานเป๊ปซี่ เอาสองร้อยไปโอ้โหกระแทกอักเดียวโอ้โหไปละมั้งหม้อน้ำว่ะ
สองร้อยหนัก
อันนี้ผมก็ลากไมโครข้ามไปแล้วนั่นเนี่ย ข้ามสันล่องเนี่ยเลยแหละ นี่ดูสะพานนะพี่น้อง
นี่แหละมันเลี้ยวไม่ค่อยไหวนี่ตรงเนี้ยหนักพวงมาลัยตรงเนี้ยโอ้โห
อืม
ถ้าใส่หนักหน้ามานะโอ้โห ไม่ไหวเลย
ถึงที่เทแล้วครับผมเฮ้ย โอ้ยตรงนี้ใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวก็เหลือแค่ตรงนี้หน่อยแล้วก็ปรับได้แล้วนี่
น่าจะใช่
เหลือตรงหลุมนี่หน่อยนึงนี่ เพราะไอ้ที่ข้างหลังนู้นเอามาหมดแล้วใช่ไหมครับนะ
มาหมดแล้วเต็มนู่นมาหมดแล้ว
อ๋อเพราะว่าตรงนี้มันก็สูสีแล้ว แม่คนแจกตั๋ว
โปรเจกต์โปรเจกต์ โปรเจกต์รับฝุ่นหลังรถหน่อยดิ
อืม วันนั้นถามไอ้รถนายชาวันเท่าไหร่ว่าจะเช่ามาลาดฝุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวผมออกตังเองเลยว่า เออ ไม่โหเรียกแล้วครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกนะแต่ผมลงไปถ่ายตอนยก จะได้สวยๆ เลย ใหม่ลิ้นซิ่ง ไปครับผม ไม่มีต้นไม้อยู่ยากแล้ว ร้อน <laughs> ดีมีรถไถ
แล้วแกนั่งอยู่บนรถไถก็หมดเรื่องแล้ว แก
<laughs> เดี๋ยวเขาวิ่งมาเอาเองแล้วเนี่ย มาแล้วครับ เสือขาว สายโหดครับตัวนี้ ต้องลงดูฝาท้ายทุกเที่ยวอะนะ
ใช่ต้องคอยดู
ไม่งั้นอันตราย
ไปยินดูข้างบนเอาแรกนี่
ครับ
อันตรายด้วยเหนื่อยด้วย แบกขึ้นมาแล้วเหนื่อยเลย
โอ้ทำอะไรเนาะนั่นไอ้หนุ่มรถไถ จบ จบงานนี้ต้องใส่ต้องเอาไปทำใหม่แล้วสะพานน่ะไม่ได้เชื่อมข้างล่าง
กลัวมันจะยุบเป็นไตห่าเนี่ยถ้า
ไม่ยุบหรอกผมลงไปดูแล้ววันนั้นข้างล่างไม่เป็นไรครับมันแต่ข้างบนน่ะแผ่นมันแผ่นเชื่อมรอยเชื่อมมันแตกมันต้องเชื่อม
หลุดหมดเลยมันเชื่อม
ครับ
มันดุ้งไงเพราะมันรถหนักเหยียบเข้าหากันมันก็ดุ้งแล้ว
อืม
มันเชื่อมยาวๆหน่อยนะ
ใช่ครับ นะ
โอ้ถ้าผมมีอะไรจะกินนะตอนแรกก็เปิดเนี่ยนะมันวิ่งขึ้นมาจากนู้นอ่ะผมถ้าผมไล่ขับตีมันนั้นได้กินเลย
<laughs> แต่ แต่เขาห้ามไง
ตัวต้องเป็น ตัวฝ่ามือ
ครับมันเยอะไอ้มันมาจากบ่อบำบัดของนี่ไงถ้าปลาตายคือเขาจะ เขาจะปรับต้องให้ปลาไม่ตาย
ว่าไม่มีคนหานะ
<laughs>
ไม่งั้นนะเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเราไปรอกินเฟสสิบเอ็ดเราดีกว่านินก็เยอะชันก็เยอะ
ได้ปลาไหลไปฝั่งเนี่ยสองสามตัวใช่ไหม ได้เยอะๆผมบอกไปต่อ
ที่ ที่ไหนนี่ครับบ้านอยู่ที่ไหน
นวนครนี่เอง
อ๋อ
บางทีผมขี่รถเครื่องไปเรื่อยนะ
ครับ
หนีเท่าแก่ไป
ถ้าไม่มีงานก็กลับบ้าน
อ่า ไม่มีงานก็ไปหาเมียมั่ง
อืม จากนี้ไปก็ไม่ไกลนะถ้ามอไซค์แป๊บเดียวเอง
ไม่ไกลครับไม่ไกลสามสิบกิโล
แต่ตะลุงนั้นน่ะเขายังอยู่อะไรเชียร์รังสิตนะ
ใช่ใช่เนี่ยเขาเพิ่งมาน่ะ
เออ เขามีงานยังไม่รู้ครับ
พักอยู่กับผมนี่แหละ
เหรอ
พักอยู่ห้องเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
ก็งานมีวันนี้ไงจะไปทำอยู่ตรงไหนนะเห็นก็ว่าตรงไหนนี่เนี่ย ที่แก่ย้ายแมคโครอยู่อะ
อืม เนี่ยมัน มันช้ากับลูกขนาดขนาดผมขับรถกระบะมาผมยังไม่อยากมาเลย
ผ่อนใจเลยใช่ไหม
ครับ ย้ายรถแมคโครนี่ต้องเลือกทางเข้าดีๆตรงไหนที่ลูกระนาดน้อยๆอย่างเงี้ย สิบสิบโล ชั่วโมงนึงก็ประมาณสองเที่ยวได้มั้งครับ เนาะ
ชั่วโมงสองเที่ยว
ชั่วโมงนึงกว่าๆชั่วโมงน้อย
ชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆครับใช่ ห้าสิบลิตรเดี๋ยววิ่งน้ำมันห้าสิบลิตรเมื่อวานเติมวิ่งได้ แปดเก้าเที่ยวเอง
ๆอืม
แบกเต็มกล้องจากเมื่อวานนี้
<laughs>
เมื่อวานเติมห้าสิบลิตรโอ้โห ไม่ถึงห้าเที่ยวเติมอีกสองแกลลอนอีกอ่ะถึงจะได้สิบห้าเที่ยวอ่ะ
วันนี้ อืม
เติมอีก สี่สามสิบกว่าลิตรเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ครับ
แล้วก็เหลือวิ่งเช้าได้สองเที่ยวก็เติมอีก มันเครียดไม่ไหวไงมันรถมันหนักด้วย
ครับ จะยิ่งเหยียบก็ยิ่งกินน่ะ
ใช่ครับ
ต้องให้มันไหลตามรอบไปเรื่อยๆดันมันไม่ไหวหรอกจะไปสู้ไอ้ตัวนี้เขาไม่ได้เลยสามหกเนี่ย
โอ้โห สดเลยนะเนี่ยเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะถ้าถ้ากดอะ
อืม ครับ
น้ำมันวันละห้าพัน
เครื่อง เครื่องเขาใหญ่
มาสองเที่ยวนี้แล้ว
อืม อืมสงสัยรถเป็นอะไรสักอย่าง
ทำฝาท้ายก็เปล่าโอ้ฝาท้ายระเบิด
ครับ
ฝาท้ายไม่ค่อยดี ฝาท้ายไม่ดีแต่ก็ไม่ระเบิดสามหกระเบิดได้ ฝาท้ายทำมา
โอ้ มันบอกมันมันดูแล้วมันดูเห็นแค่ข้างเดียวไงมันไม่ได้ดูอีกฝั่งหนึ่งไงมันว่าล็อกแล้ว โอ้โหสะผมเหงื่อแตกทักเลยวันนั้นอ่ะ
เลยได้เกือบแตกกัน
เหงื่อโชกเลยอ่ะโอ้โห กินข้าวมาอิ่มๆใหม่ๆเนี่ยเกือบ ออกคืนเลย โอ้โห เอ๊ เป็นไรนี่ วิ่งหาสมัครงานบ่ โอ้ผู้สาว อืม นี่ครับกลับมาถึงที่ตักอีกแล้วครับผม เข้าไปนี่ก็หัวสั่นหัวคอนเนี่ยนะ
ว่าวชอบขึ้นมานั่งเล่น
ครับ
นั่งไปนั่งมาเรียบร้อย
หลับ
ขอพับ รับไม่เหลือ
เนี่ยครูหูเขาไปไหนฮึ หาซื้อข้าวหรือเปล่า อ่ะลงแล้วครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผมบ๊ายบาย